Now one wants to work a little in Sweden. Try with electric for grass. Only sounds a little, but uh, no problem with global internet. It's Ryobi, very good.
สู้ๆพี่น้อง มื้อนี้ฝนบ่ตกมื้อนี้ฝนบ่ตกเลยพากันลงสวนอีกคือเก่า ช่วยกันทำความสะอาดหลังบ้านจ้ะพี่น้อง ทำวันละนิดวันละหน่อย แล้วสะอาด เพราะว่าเข้านาฝนแล้วมันหญ้ามันเกิดหลาย นี่เราอยู่คนเดียวแล้วก็บ่มีเวลาเฮ็ด ทำความสะอาดไปวันละนิดวันละหน่อยพี่น้อง เป็นเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าแบบพกพาสบายๆอ่ะ ง่ายๆอ่ะพี่น้อง แต่แบบของยายบนอยู่บ้านอ่ะมันจะแบบ มันอันใหญ่มันต้องใช้น้ำมันของพ่อใหญ่ก็มีใส่น้ำมันแต่ว่ามันห่างมันมันมันเป็นมันห่างหรอกบ่ใส่จักเทื่อหรอกมันก็เลยแบบ สตาร์ทยากอะพี่น้อง สตาร์ทบ่ติด ใหญ่กับข้าเฮ็ดตั้งแต่ลงรถลงโกดังแล้วหั่นล่ะ ทุกคนไปเห็นมันหกก็เลยอดซอยบ่ได้ เขาอาบน้ำแล้วก็เลยลงมาเฮ็ด ณตอนนี้ in swedan กำลังจะบ่ายโมงพี่น้อง ตัดมันตัดเท่าละหลายบ่ได้เครื่องไอ้ใส่น้ำมันหรอกมันเป็นเครื่องใช้ เป็นเครื่องไฟฟ้าใช้แบตเตอรี่เอา ใช้แบตเตอรี่อ่ะพี่น้อง เฮ็ดเทื่อละน้อย จากที่สูงลงไปที่ต่ำ เราจะทำวันละเล็กวันละหน่อยเองนะคะ You so happy? I help you.
<laughs> I happy have you.
Yeah.
I am happy I have
Yeah.
Yvonne too. She's a fantastic woman.
You coming, you coming. โลกมากพี่น้อง ทำความสะอาดครั้งใหญ่เลยบ้านพ่อใหญ่อ่ะ ค่อยๆไป แต่จริงๆบนไหนเป็นไม่ก็ค่อยๆเก็บออกเอา นะพี่น้อง นี่จังโตนี่ก็เป็นมอเตอร์ได้นี่นะน่ะเห็นบ่น่ะ
Hydraulic.
เออ
Hydraulic.
มันมาเมนว่าอันของเราว่างไว้อันตะมุกตะเม็บอยู่แบบนี้บ่แม่นว่ามันสิเบาๆเด้มันมันมีตั้งแต่ เป็นไอ้ ได ไดเป็นเครื่องใหญ่ๆหนักๆราคาหลายๆพันหลายๆหมื่นเด้พี่น้อง อย่างมันถือเล็ก ใบมีดมันสิหัก แล้วคนไทยกล่องหายย้อนแสงไว้ตรงมายืนทางนี้อยู่คำเฮียเฮ็ดคำ โอเค มันไม่แจ้งตัดหญ้าใส่น้ำมันเลยพี่น้องใช้ขั้นใจ อันนี้เป็นเครื่องแบตเตอรี่ ก็เลยตัดได้พอเครื่องละบ่หลายเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะเอา โลมาก ตัวตัวแน่นเป็นหมาเยอะมากพี่น้อง ใจร้ายเฮ็ดซอยอ่ะ <laughs> แอปปี้หลายเฮ็ดซอยบักตาตอนนี้ยายบนบ่ต้องตาดอก ยายบนทำได้พี่น้องยายบนทำได้ ตัดหญ้าอยู่หน้าเองคักก็นี่ดอก จ้า finish แบดเบิร์ดพี่น้องแบดเบิร์ดเอาตัวน้อยเอาตัวใหญ่มาทายแล้ววะนี่ เอาตัวใหญ่มาตัดแล้ววะนี่ เอาเปลี่ยนกันนะยายบนเป็นคนไทยพ่อใหญ่วะนี่ บดแล้วพี่น้องคึมคึมแล้วคือฝนสิตกนี่ล่ะ ต้องเฮ็ดเข้าไปตามซอกตามมุมจังสี่เพราะว่า เล่าของไว้แล้ววันนี้เราบ่ได้มาทำความสะอาดแล้วหญ้ามันเกิดน้ำน้ำริมริม ต้องตัดต้องเอาไอ้ อันนี้ตัดออก มันเข้าไปบ่ได้ก็ต้อง เอาไม้เอามีดเอาอหยังสินะเฮ็ดออกเอานะพี่น้อง โอเค stop ในมือละเล็กละน้อยก็เอา เฮ็ดไป มิมี มิมีมิมี come here come here มิมีมาวันนี้มา วันนี้มิมีมิมีมิมี มิมีมันเด้อเด้อเฮาได้บัดนี้เฮาเล่นน้ำ พูนพูนพูนไปซอยปลาปลาเพิ่นไป เหี่ยวปลาปลาไปเหี่ยวปลาปลา เนี่ยไอ้บทจะต้องมาตัด ตัดต้นอันนี้ออก เนี่ยต้นใหญ่ๆเนี่ยเขาบ่ตัดเขาบ่เอามีดเอานั่นมาตัดก่อนบ่ได้ดอกเพราะว่า มันอยู่น้ำอยู่น้ำไอ้เหล็กน้ำหยังเสียมันตัดบ่ได้พี่น้อง เราก็จะแม่นนี่ลีเด้ เฮ็ดแต่งานมีแต่ไปก็ไป เนี่ยบัดนี้ก็ซ่อมโกดังได้บัดนี้ซ่อมซ่อมลง โกดังเก็บของเพิ่น นี่น้ำข้างๆสิมันเข้าไปตัดเลิกบ่ได้ดอก เดี๋ยวยายบนก็ต้องอันนั้นให้ <laughs> มาอันนี้กระแดงไปลอยไปเรื่อยอยู่ตัวจีบตัวเดียว เออจอดซะก็ใหญ่ นี่บนตัดแม่นถึงหมดละ ยางรถ อุปกรณ์นี่ครับ นี่เป็นรอย แลนไส้หนึ่งออกจากหนึ่งแลนไส้หนึ่งออกจากอันหนึ่ง นี่เขาไปยังน่ะ มาอันนี้พี่น้อง กำลังสุกแดงจุยจะไปอยู่เป็นป่าอยู่ บัดนี้เอายางบ่มาตัดบัดนี้พี่น้องเราเบิ่งเราเบิ่ง เอาเสียเอาเลี้ยงเอาเลี้ย เอาเลี้ยเชียงเนื้อตัด <laughs> โอ้ยพ่อใหญ่นี่ไหม เอาตัดไป ตัดไป ตัดถือสายยางจากของซะนั่นน่ะ เออเออรถซะว่า อืมเที่ยงเสียกาเด้อ อ่าถือเล็กอ่ะ เยอะบนที่ผ้าเบิงบอลเห็ดมือนั่นพี่น้อง บอลเห็ดมือนั่นเปลี่ยนละเด้ อันนี้สิบ่ขุดเป็นขี้ดินดอกนี่บ่ขุดเป็นขี้ดินเอาไว้ใส่ยางแบบสบายสบาย หญ้าฟันสิงโตต้นฟันสิงโตเขาเจ้าว่ามันกินได้เด้นี่พี่น้องดอกมันเอาไปชุบแป้งทอด แต่ว่ามันไม่มีดอกแล้วนานี่ มันเบิดดอกแล้ว เนี่ยบ่ยายบนจะต้องอันนี้ก็เบิดแบตนี่กำลังสาดมาอยู่ในเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ก็ได้ สี่ตัวห้าตัวเครื่องตัดหญ้าแล้ว นี่ เก็บไปให้กระต่าย เนี่ยเนี่ยจะต้องมา ถอนออกได้เนี่ยพี่น้องจังจังเสียต้องมาถอนออก นี่ปัญญาบนเฮ็ดมือนั่นแปลนแล้วเด้พี่น้อง แปลนแล้วพร้อมที่จะทำ สวนได้เลยเนี่ย รอแต่ผักเบี้ยผักเท่านั้นแหละ รอให้เบี้ยผักง่ายเท่านั้นแหละเห็นบ่กว้าง กว้างเอิดเติดไปพุ่นพี่น้องปลูกลงไป แปลนแล้ว เฮ็ดไปมือละเล็กละน้อยแหละ เห็นบ่มือนั้นบอนจังสี่ เหลียวลงมามันนี่เห็นบ่มีแต่แต่อัน ดอกอันสีม่วงม่วงนั่นที่ยายบนว่ามันงามยายบนว่าสิเอาไว้ <laughs> พ่อใหญ่ว่าบ่ต้องเอาไว้เอาไว้บ่ได้มันสิออกดอกแล้วมันสิแพร่ว่าซั่นแล้วว่ะ อันนี้ปีหน้า ก็สิได้ย้ายออกเฮ็ดเป็นสวนผักบัดนี้ มันมีแต่ขวางเล้าอันนี้ก็เห็นบ่นี่ก็เป็นทินเลอร์ นี่ก็เป็นทินเลอร์นี่เห็นบ่คนเอาไม้ใส่มีแต่ไม้ใหญ่ๆหนักๆไปสิไปยกได้ก็ต้องใส่อันรถลาก ต้องใส่รถลากออกเอา ผู้บอกว่าให้ยายบนจัดเป็นระเบียบนะมาจัดซอยเนี้ย สิจัดจังไดล่ะพี่น้องโล่งฟื้นเล่านอนนี่ไหม เป็นบอกเป็นบอกอยู่นี่ไหมเป็นผ้าเลดผ้าเลดอยู่นี่ผ้าเลดกับผ้าเลดเล็กนี่เนี่ยมันแม่นว่าผ้าเลดใหม่ได้นี่ อ่า โตโตโตจังสี่คือเพิ่นพร้อมที่จะไปส่งเลยนี่จังสี่เขาจะยกขึ้นไปส่งไปขายได้เลยจังสี่บัดนี้ก็ถ้ามีคนมาซื้อเขาก็จะเก็บส่วนจังสี่ เข้าไปในบอกจังสี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ ว่าเป็นผ้าเลดเป็นนั่น บอกไม้บอกฟืนมาเขาผ้าแล้วเขาก็ใส่ แล้วก็เอาหลังคามุ้งไว้บ่ให้มันเปียก เสียแมนเบิดเนี่ยแมนเบิดได้นี่ มีแต่ฟืนได้นี่พี่น้องมีแต่ฟืนที่เพิ่นผ้าแล้วนั่น แมนเบิดสองแถวสามแถวเนี่ย บัดนี้แถวไปทางพุ่นก็เป็นรถบัดนี้ แถวไปทางพุ่นก็เป็นรถเล่ารถที่ใส่ที่ใส่ได้ที่บ่ใส่อย่างสีนะแต่ตัวนี้ใส่ได้นี่ตัวนี้ตัวนี้เล่าไปลากไม้ ไปลากไม้ลากหยังลงมาจากผู้ เนี่ยพี่น้อง ตัวเนี้ยเราใส่ได้ แต่ว่าแมคโครตัวตัดตัวพุ่นใส่บ่ได้แล้วตัวอยู่ไกลๆพุ่นใส่บ่ได้ แล้วก็แมคโครตัวสีสมๆทางพุ่นล่ะแล้วใส่ บัดนี้เครื่องของเราแต่ละเครื่องน่ะพี่น้องมันบ่แม่นว่า ราคาถูกๆเด้ เฮาสิมาเอาของเราไปถิ่มจังใดสิออกเอาออกไปจังใดไผสิไปยกไหว มันบ่มีผู้ใดยกไหวดอกพี่น้อง เพราะว่าเขาแห้งบ่ใส่เขาก็ต้องใส่รถใส่เครื่องทุ่นแรง เมียเครื่องทุ่นแรงเลยเฮ็ดเอาอ่ะ บ่ เรานี่ตัดเอาเลยพี่น้องให้มันต่ำลง อันอันไอ้ยางก็บักตำแย่บักตำแย่พี่น้องบักตำแย่ ต้นหมามุย แล้วเจ้าว่าต้นหมามุยคือเรามันคันพะนะ นี่ นี่คันนี้เราบ่ใส่แล้วมันห่างแล้วคันนี้ก็จอดทิ้งไว้ บัดนี้ เห็นบ่ เครื่องมือเราแต่ละตัวพี่น้องเห็นบ่ อีหยังอีหยังเขาก็มีบ่ซื้อยางซุแนว ปั๊มลม ปั๊มลม รถ เจ้าอีหยังเป็นอีหยังเห็นบ่นี่ตั้งแต่เครื่องมือเครื่องไม้ อีหยังอีหยังเราก็มีเบิดทุกอย่าง แล้วเราจะไปเมียนของเราจังใดพี่น้องโกดังของเราแต่ละโตแต่ละโต ใครสิไปเมียนของเราได้ผู้บอกก็บอกเราไปทั่ว รถชอปเปอร์รถอีหยังต่ออีหยังเล่าคนข้างในคน โอ้ยจะไม่นี่หยังแน่นะไผสิไปเมียนของเราได้ <laughs> พี่น้องว่า อือไปเฮ็ดงานต่อก่อน หาเก็บหญ้าก่อนจะได้ขึ้นบ้านฝนก็สิตกมาอีกแล้วล่ะพี่น้อง อืม อืม ตัดไปเมื่อเล็กๆแล้วน้อยแล้วพ่อใหญ่ ตารุณีตารุณี อนุรักษ์ อนุรักษ์อนุรักษ์ หมู่บ้านนี่เราเอาอัน รอรถยางรถให้สเตฟานไปเปลี่ยน ตัวนี้ละเรามาพาประจำ ตัดใหม่ เครื่องใส่ไม่ได้ใส่ไฟฟ้าใส่มอเตอร์ไว้ละพี่น้อง เป็นเรื่อง พุ่นน่ะพุ่นน่ะเอ้ยทำอะไรวะ ทำอะไรวะ พุ่นน่ะแลนน้ำ แลนน้ำ มาเป่าเฮ้าจ้ะ เกียงตัดอันนี้เราก็มุ่งไว้ให้อย่างดีแล้วพี่น้องเราก็ให้มันถือฝน มันถึกฝน ไปเนาะ เป็นไงเอ้ยแล้วบ้าง รถโฟกลิฟต์ รถโฟกอีหยังวะมาจากน้ำเพิ่นดอก เบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วสิไปหยังไปหาเห็ดเวียกก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอาซ้ำนี่ล่ะ เอาลากเข้าไป ลากเข้าไป ไฮ บายบาย <laughs> วัด แสลง ขึ้นไปนั่งให้นี่ก็ให้ให้แล้วโยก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  โยกโยกโยกขึ้นไปอืมอ่ะเก็บออก อืมเบิ่งยางรถแล้วมีแต่ใหม่ๆเลยซื้อมาใหม่จะเปลี่ยนเพราะมันบ่ดีแน่แล้วก็เปลี่ยนออกพี่น้อง อืม เอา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 เครื่องโม่ปูนเสียไปใส่เนาะบัดนี้ เอาไปใส่บัดนี้ เอาง่ายไป โอ้ย กว้างหลายกับว่าเจ้าบัญชีอยู่กว้างหลายกับว่าเจ้าบัญชีเฮ็ด ไปละพี่น้องเฮ็ดไปละ เฮ็ดไปละเดี๋ยวบนมาที่เช้าก็มีแนวให้เบิ่งอยู่เบิ่งรถอันนี้แล้วก็หลายหลายเด้อ ไปเอาใดมาใส่บุนี่ ไปยกใดมาแต่ใส่บุนี่เข็นใดมาแต่ใส่บุ เดี๋ยวจะซื้อขี่ชอปเปอร์ไปหาสิ่งจากมืออยู่พี่น้อง คุณคันแล้วใส่ได้คันแล้วขี่ประจำ คันแล้วขี่ บุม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  หนึ่งคันสองคันสามคันสี่คันห้าคัน โว้ย ก็ด่ากันฮะนี่ ยามาฮ่า ฮอนด้ายามาฮ่า อะไรแล้วพี่น้อง ลองดู ยางรถแข้ง ยางรถแข้ง จังไม่นี่ยางแน่ตัวอียางแน่พี่น้อง เบิ่งเครื่องตัดหญ้านี่บ้านมีเป็นสิบสิบเศร้าๆว่ะ เครื่องตัดหญ้า ขนออกไปว่าหันสามอันสี่อัน รถเด่น <laughs> รถเด่นหอยตรงเตียงอยู่ พี่น้อง four wheel four win four wheel four อันนี้ก็เป็นตัวกึ่งตัวอีหยังเนี่ยบนก็ประจักน้ำดอกโอ้ย ไปไปไปซ้ำนั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวมือใด อารมณ์ดีๆ กับพ่อใหญ่สิพากันขี่ chopper ล่ะไปหาสิ่งจักหน่อย เสื้อหนังก็มีรองเท้าก็มีแล้วไปบาทนี่ เนาะ เลือกเอาผลจะสิขี่คันใดผล เจ้าจะขี่คันไหนเลือกเอาแมงกะไซ ตะกะแตนโม